สวัสดี ผู้ติดตามทุกคนนะครับทางช่อง YouTube ของค่ายบังอี นะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นงาน ชุดต่อนกกวักนะชุดดักนกกวักพร้อมต่อพร้อมชุดเสียงพร้อมลำโพงนะครับทุกคน นะเดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดแต่ละชิ้นงานกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับผมเรามาดูตัวแรกก็จะเป็นชุดเสียงก่อนเลยนะ ชุดเสียงก็จะเป็นตัวลำโพงนะครับ จะมีให้ตัวลำโพงแล้วก็ตัวแมมนะครับ ใช้ ตัวแมมตัวนี้แบต จะใส่เสียงนกกวักเข้าไปประมาณ2 ชั่วโมงนะครับ1-2 ชั่วโมง แล้วก็จะให้ตัว ลำโพง ตัวนี้แบตอึดประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะครับ แบตหมดก็ชาร์จใหม่ได้นะครับผม นี่ก็รายละเอียดสำหรับ ชุดเสียงนะครับผมแล้วก็ไปดูรายละเอียดชุดบ่วงกันนะครับผม สำหรับชุดบ่วงก็จะเป็นชุดบ่วงแขวนนะครับเป็นงานชุด41บ่วงนะครับก็จะให้ผอมกระดิ่งผอมลังเก็บนะครับผมความกว้างของ บ่วงอยู่ที่4 นิ้ว นะครับความกว้างของบ่วงอยู่ที่4 นิ้ว นะครับเป็นงานต่อด้วยสาย PE นะครับเป็นงานต่อด้วยสาย PE นะครับแล้วก็จะให้ เป็นห่วงทองเหลืองนะครับทุกคนทำด้วย ทองเหลืองนะเป็นงานห่วงตัว S นะครับผม พร้อมลังเก็บนะเป็นงานสีเขียว นะ ให้พร้อมกระดิ่งพร้อมลังเก็บเลยนะครับงาน4 นิ้วต่อด้วยสาย PE นะ แบบหมุนได้นะครับตัวนี้นะครับทุกคนก็เรียบร้อยสำหรับงานบ่วงนะครับรายละเอียด ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม เด็ดๆแล้วก็คือ ตัว PE นี้เลยนะครับผมที่ผมใช้นะไม่ได้ใช้สายไนลอนนะเป็นงานสาย PE เลยนะครับเหนียวแน่นอน รับประกันนะครับ ก็สำหรับตัวสุดท้ายนะครับที่ต้องมีก็คือตัวล่อนะเป็นงาน นกสตาฟ ตัวล่อนะเป็นงานนกสตาฟแท้ขนแท้ 100% นะครับทุกคนเป็นงานขนแท้ 100% นะนกตัวสมบูรณ์นะครับผม นะ ตัวใหญ่นะครับผม นะแบบอ้าปากนิดนึงนะครับผมก็จะมีหลายทรง นะทรงก็ ประมาณแบบ คล้ายๆกันหมดเลยนะครับผมนะ ทรงอ้าปากแล้วก็ปิดปากนะครับผมทรงร้อง นะครับทุกคนก็จะมี4อย่างที่ผมแจ้งไปสำหรับ1เซตนะสำหรับมือใหม่ผมแนะนำรับเป็นเซตเลยไม่ต้องไปหาอะไรเพิ่มแล้วนะครับผมลูกค้าเอาไปใช้งานได้เลยนะครับผมไม่ต้องยุ่งยากนะครับใช้งานง่ายๆก็จะมีในคลิปที่ผมเคยลงน่าจะมีอยู่นะวิธีการใช้งานอะไรประมาณนี้นะครับผมสำหรับลูกค้าคนไหนที่จะรับแยกก็รับแยกได้นะครับผมมีแยกด้วยนะครับผมสำหรับลูกค้าที่อยากได้เฉพาะ ตัวนกหรือตัวบ่วงหรือเฉพาะชุดเสียงนะครับผม นะทุกอย่างก็จะมีเก็บเงินปลายทางนะครับ ลูกค้าโทรมาตามเบอร์ที่ผมทิ้งไว้เลยนะครับเบอร์ติดต่อของที่ร้านผมเลย นะโทรมาได้เลยนะครับของค่ายบังอีนะวันนี้ผมลากันเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ของค่ายด้วยนะครับทุกคน ครับสวัสดีครับ